เออ
เพจหรืออะไรพี่แตน
No no
อืม
วันนี้ก็ไม่รู้
โอ้ยอย่าพูดเลย
ชวนเธอมากินใส่ไข่
เจ็บคอ
ไหนอะไข่
อืม
อืมเนื้อแซ่บ
ไม่ได้
กินพริกกระพักอร่อย
อยากกินแล้วเดินไปเอาไข่
บ้านนอก
อืมบ้านนอกบ้านนอกเนาะ
อืม
อือหือ
โอ้ยอย่าให้น้ำมันออกมาข้างนอกไหมยังจะโมโหกระทะอยู่
อืม
ต้มมันไปเรื่อยขนาดน่ะ
เอามันไม่แห้ง
สองงงเขาเดือด
อะปลาทู
อืม
เออมันไม่มีเบคอน
เอ้ยปลาทรี ไม่ใช่ปลาทูนี่ปลาทีหนึ่ง
มันไม่มีเบคอน
one two three
มันไม่มีเบคอน
อืม
อันนี้ อันนี้เรียกปลาอะไรนี่
two
อ่า แล้วอันเนี้ย
ที่
เอ๊ะ
เอาโฟยไหม
ไหนอะเนี่ย
อืมอืม
four อือหือเก่งภาษาอังกฤษพร้อม
อืม กินทุกอย่าง
อือหือยกเว้น
มันเกิดใหม่เหรอวะ
อืมยกเว้นเลย
ไม่มี โอ้ ขอบคุณนะครับลูก ขอบคุณครับ
ใส่ไปใส่มาไล่ใหม่
เอาล่างนะ
อุ้ยอะอยากขายว่ะจะมาขายอะไรเนี่ย
ถึงมีสวนถึงเนี่ย
อืม
จาน
อืม กินกับเขาหลาย ๆ ไปเลย ใส่กับหลาย ๆ กับเขาวน่ะ กินแต่เขาวหลาย
มักกินแล้วเผ็ดครับ
อืม
อุตส่าห์งดอาหารเย็นสองวัน
กินตั้งนานไม่เผ็ดนี่
หวานมาตะบะแตกเลย
อิ่มนังรู้ว่าเผ็ด
ไม่กินข้าวเย็นเพื่องานนี่โดยเฉพาะ
อือหือ
ใช่
อืมหยาบคาย
อือหือ
สามคนมองนะสามคนนะ
อือหือ
เห็นนะ
ว่าคุณดูมวยห้าจุดเลยดูมวย
แม่แม่ด้วยก็ได้หนิ
เคยกินแล้ว
ครับครับ
เขาทางเฉยเลยแหละเบคอน
ให้เมย์โทรสั่งเมย์ด่วนเลย
เราไม่เน้นผักนะลูก
อืม
โอ้ต้องมากมากหรอก
จะดูเถอะ
เราไม่ชอบกินเนื้อ
ในพักมีก็ไหน
ชอบกินอะไร
สารใน
คนเราเนาะ
อือหือ
อืม
ถ้ากินปลาทูน่ะไม่ได้กินอันนี้มัน
กินอะไร นี่นี่หัว
เออนะมา
เอ็ไม่กิน
เออมาไม่กินเลย
ทำไมชอบกินหัวเนี่ย
อืมพี่กินเอง
เอ้า
ระวังก้างมัน
กระดูก กระดูก
เฮ็ดทำไม
ทำเสร็จเลย
ฉันก็กินไล่
เฮ็ดทำไมเขาไม่เอาต้มล่ะเขาย่างนี่เฮ็ด
กินได้ทั้งสองอย่าง
อร่อยเลยพี่ทิพย์เนี่ย
เหรอ
ส้มโอลงดีๆอ๋อไม่เน้นผักนะลูก
ไม่เน้นผัก ไม่เน้นผักครับ
พ่อสอนใช่ไหมลูก
อืม
สอนมาดี
เห็นมันจ่อยไง เริ่มมีเริ่มมีเนื้อมีหนังกันแล้ว
เอาสามขั้นเลยงั้น
ไหนก็เรียกแยกก้อนกินดิ
สามขั้นกินไปกับก้อน
สามชั้น
มา
อะไรอะ
ว่าแต่มันไม่นวดแต่คนจะนวดเลย
หิวนะเว้ย
อุ้ย
โอ้ กินแต่ผักเว้ย
หิวก็หิวผักโคตร
อืม
เอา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 
อร่อยดี
เอาเนี่ยผักใกล้ๆ
เอาเอาเนื้อใส่ผสมกันถ้าลูกใส่น้ำมัน
อืม
เอาจานนี้ออกมา
มันเพื่อพริกมาหาไม่แย่งกับพริก
อืมไว้ใส่กลาง
อ๋อ
ใส่นองวางใส่ให้
เอา
อืม
เด้อไอ้เท้าคีบอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เผ็ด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 
ขา ขานั่นกับพอขานั่นนะ
เออ
โอ้ยัง
ส้มบางไหนหวานที่สุด
ปลาหมึกใส่เลยค่ะ
บางลูก
บางลูก
พี่ไม่กินนะพี่ไม่ชอบปลาหมึก
ชอบเยอะแต่ไม่กิน
อืม
เอาจักน่องไหม
อืมเดี๋ยวก่อน
อืม
อุ้ยใส่กระโพดให้เด้อ
คือขยะแต่ละอยู่นะ
หวาน
จะได้หวานหวานๆใช่ไหม
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้
อิ่มแล้วก็ถอยมากระได
ยังไม่ได้พกครึ่งเลยเหรอ
โอ้ยระวังก้างเสียวก้างค่อยๆเอ้ย เดี๋ยวก้างพิษ
น่ากลัวไหมล่ะลุง
หม้อรอ
หวาดเสียว
อุ้ย
อะไรดังวะ
รีบเก็บ เดี๋ยวไม่มีใช่ แม่พูด
กูทำอย่างอื่นคือ
อืม
อร่อยนะแม่แนว
ไม่จำ
เจมเอาเฮ็ดมาใส่ตรงนี้
เอาให้เอาเอาย่างหรือเอาอะไร
เอาอย่างก็ได้
ย่างคืออร่อยเกินต้องย่างตรงนี้
เถารักเมียไหม่เถา
เออ
รักเมียต้องคีบให้เมียดัง
อืม
ตอนนี้ตัวใครตัวมันเหรอเนี่ย
อืม
ตัวนี้ตัวใครตัวมันก่อน
อยากได้ปากกับของ
อืม
ย่างให้เด้งไปละ
ทางนู้นเสียงเขาตีกันแหละ
อืม
พี่ให้เมียเด้งไหม
นี่ก็กินผักดอก
เออพี่น้อยกินผักเก่งเลย
อืมอืม
บ้านเรากินแล้วท่อผักมั่ง
โอ้ได้อย่างที่หวานใหญ่เลยกินเฮ็ดเฮ็ด
อืม
อร่อยนะ
ดีดีดี
เฮ็ดอย่าง กินก็เบคอนมาพอดีเลย
อร่อย อร่อย
เนี่ย
อืม
ยิ่งถ้าใส่ซอสมาล่าเออ
เออ
เนี่ย ดอกหอมพัดก็
รสอะไรนะ
หมู
มา
อือหือ
ช้า
บีบพุ่งมาถึงนี่เลย
หมาล่า
พี่
หมาล่า
หมาล่า
เออ
อืม
แสดงว่าหมามันเหนื่อย
มาลาไปไหนนะ มาเหนื่อย
อืมเดินมันล่า
อืม
ป๋าอะไรคือกัน
หมาล่า
หวานนี่ทุกแล้ว
ไม่ชอบ
พี่ยกให้ ไม่ชอบอะชอบเนื้อ
ชอบหมูธรรมดาเนี่ยแหละ
อืมพี่ยกให้หวานเลย
อันไหนยก
อือหือ
อะไรเพชร
ไม่สุก
โอ้
ชอบ
เลยหมู
ตาย
กินหัวปลาทู
ธรรมดาแผ่นใหญ่แน่เลยเนาะ
อืม
อืม
มันอร่อยนี่
เอออันนี้ไปที่
อืม
เอาเนื้อใส่ตรงนี้
เอางี้กินหัวละ
อันนี้พี่เจมส์ค่ะ
เละเล่นไปมันจะได้หายยิ้วเก่าแบบ
อืม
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 กินแบบนี้นี่หมาร้องเลยนะ
อืม
อืมไม่กล้าลองหรอก
เอาเลยเบคอนไม่แย่งแย่เขาเลย
หมาร้องเลยไม่เหลือเนื้อไว้กูเลย
อืม
แย่งตัว
ดูดหมดเลย
ตรงตรงๆอ่ะ
ต้มต้มไม่ชอบ
ฝั่งนี้ไม่ร้อนเลยเนาะ
อืม
เห็นก็กินหมูได้ไม่มีเหลือใจนี่จริงเนี่ยมันไม่ไม่หล่นกินแล้วไม่หล่นถ้าเป็นเนื้องัวแล้ว
แต่ฉันกินเมื่อวานต่อยเลย
คนละเบอร์
เอาเขาไหม
พอพอ
ลุงก็ไม่ชอบมันนะ
เลือด
เดี๋ยวไปกินยาต่ออีก
ยาล้างอาหารเนี่ย
นี่ที่ทำไม่ใช่สามชั้นกันเลย
จำเลยดีกว่า
ถ้าเนื้อล้วนๆ
เกลือ
เนาะเนี่ยล้วนๆเลยนะ
เกลือที่เองสั่งมาจาก
ถ้าแกงสามชั้นกิน
เพชรบุรีคือเอย
คุมเยอะเพราะว่าเนี้ยเนาะ
สั่งมาจาก
อืม
อะไร
กำแพงเพชรน่ะ
อะไร
เกลือ
ซื้อตั้งหลายปีแล้วนะเนี่ย
เกลือ
เกลือดำ
สองปีแล้วมั้ง
อืม เกลือดำรักษา
เกลือดำผสมมะนาว
เก้าร้อยเก้าสิบนั่นเลยนะ
นี่คือคำ
รักษาเบาหวานก็มะเร็ง
ช่วยได้เนี่ย
ตอนเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบ
แล้วเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ช่วยได้ กินนี่
รู้ไหมแม่ซื้ออะไร
สบายไม่ไอเลย
สามร้อยห้าสิบเก้ากล่องนั้นน่ะ
ละเราไม่ดีกว่านี้ จะไม่ช่วยได้กว่านี่
มันละคือกันนั่นเอง
มันมีหมอกเลย
ทยอยละยัง
อืมเองกินแค่วันละสองครั้งเช้ากับเย็นก็
นี่ อืมเหมือนนี่แหละ
มองข้างเหรอ
แต่มันเป็นวงกลม
นี่ไปหาหมอก็
พี่แม่ได้กินเนี่ย
นัดวันจันทร์นี่ก็ต้อง
เห็นหนังที่กิน
กินนิดหน่อย
เอาเข่าอีกสักนิดอะไร
หึ
นี่เลย
ผสมสักลูก
นี่
อืมอืม
เอาไหมแมว
อืม
ข้าวโพดใส่หมดเลยไง
อิ่มอื้อหือเนี่ย
ขอบใจหลาย
น่ะ คนดูเขาดูอยู่นะ
อืม
คนดูเขาดูอยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อิ่มแล้วเดี๋ยว
แมวสมสักลูกเนี่ย
อ๋อพี่รู้ละเป็นน้ำมันขัง
หมายถึงว่าเอออะไรนะ
นี่ไงเอาน้ำ
กินได้ที่ละเท่านี้แหละ
หาหาถ้วยเอาถ้วยน้อยมาลองน้ำเอาน้ำนี่ดินะถ้วยน้อยมาลองน้ำ
กินไม่ได้แน่นอน
ก็ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้พี่น้อย
อืม น้ำมันขังไง
วันนี้กินข้าวกินน้ำได้น้องมาก็กินได้